ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
ทางด่วนสายปักกิ่งอุรุมชี เส้นทางข้ามทะเลทรายที่ยาวที่สุดในโลกเปิดให้สัญจรแล้ว สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าทางด่วนสายปักกิ่งอุรุมชี ซึ่งเป็นทางด่วนข้ามทะเลทรายที่ยาวที่สุดในโลก เปิดให้สัญจรอย่างเต็มรูปแบบแล้วเมื่อวานนี้ หลังจากปิดให้บริการเส้นทางส่วนสุดท้ายในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน ทางด่วนที่เชื่อมระหว่างกรุงปักกิ่งเมืองหลวงของจีน กับนครอุรุมชีเมืองเอกของซินเจียงนี้ มีความยาวรวมถึง 2,800 กิโลเมตร ซึ่งเส้นทางส่วนหนึ่งคิดเป็นระยะทางมากกว่า 500 กิโลเมตร ตัดผ่านทะเลทราย และพื้นที่ที่ไม่มีมนุษย์อาศัย นอกจากปักกิ่งและซินเจียงแล้ว ทางด่วนสายนี้ยังวิ่งผ่านภูมิภาคระดับมณฑลอีก 4 แห่งได้แก่ เหอเป่ย ซานซี มองโกเลียในและกานซู่ ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือและตะวันตกเฉียงเหนือของจีน สำหรับทางด่วนสายปักกิ่งอุรุมชีจะช่วยลดระยะทางระหว่างอุรุมชีและปักกิ่งลง 1,300 กิโลเมตร ทำให้กลายเป็นเส้นทางถนนที่จะข้ามไปยังตอนเหนือของประเทศที่รวดเร็วที่สุด ทั้งนี้เส้นทางส่วนอื่นของทางด่วนสายปักกิ่งอุรุมชี ในภูมิภาคระดับมณฑลแห่งอื่นๆ ได้เปิดให้สัญจรแล้วก่อนหน้านี้ แต่เนื่องจากสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่ไม่เอื้ออำนวย และสภาพทางธรณีวิทยาที่ซับซ้อนทำให้ทางด่วนส่วนที่ข้ามผ่านทะเลทรายในซินเจียง เสร็จสิ้นการก่อสร้างเป็นส่วนสุดท้าย
Over 30 miners.
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด